ถ้อยแถลงดังกล่าวนี้เป็นที่มาแห่งแรงบันดาลใจในการคิดและลงมือทำโครงการสามรออย่างจริงจังและต่อเนื่องตลอดมา มีแนวคิดที่ว่า Think Big Act Small คิดการใหญ่จากก้าวเล็กๆ การทำงานโครงการสามรอ วีลแชร์เพื่อชีวิต สโมสรอินเทอแรกโรงเรียนมัธยมวัดดอนตูม เริ่มจากสโมสรโรตารี่บ้านโป่ง เข้าร่วมประชุมวางแผนกับสโมสรอินเทอแรกโรงเรียนมัธยมวัดดอนตูม และเริ่มลงมือทำโครงการโดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนขอและสำรวจความต้องการของผู้ป่วยติดเตียงหรือประสบอุบัติเหตุ ในชุมชนที่มีความต้องการรถเข็น วีลแชร์ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอง โรงพยาบาลให้รถเข็นที่ชำรุด ครุภัณฑ์ รอจ่ายเป็นเศษเสีย สาม โรตารี่รับมาซ่อมแซมให้พร้อมใช้ Reuse กับผู้ป่วยที่มีความต้องการใช้ที่มีการสำรวจไว้แล้วในชุมชน โครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยส่งมอบให้ถึงบ้านผู้ป่วยไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย คน เป็นโครงการที่ต่อเนื่องของสโมสรอินเทอแรกโรงเรียนมัธยมวัดดอนตูม ในการอุปถัมภ์ของสโมสรโรตารี่บ้านโป่งจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่คาดหวังก็คือ Interact เยาวชน จะตระหนักถึงคุณค่าและพลังบวกแห่งการให้ในตัวเอง อันเป็นแนวทางสำคัญสำหรับเยาวชนที่ดีทุกๆคน ต้นกล้าแห่งโรตารี่จะเจริญงอกงาม เติบใหญ่เป็นที่พึ่งที่หวังของชุมชนและสังคมต่อไปอย่างแน่นอน ประสบการณ์นอกห้องเรียนที่ได้จากการลงมือทำด้วยตนเอง Hands on Education and Service เป็นภาพจำที่มีคุณค่าและความสุขยิ่งนัก ผลที่เยาวชนจะได้เป็นของแถม ก็คงเป็นภาพจำและเรื่องเล่าที่ประทับใจในความทรงจำต่อๆกันไป ผลงานและภาพกิจกรรมทั้งหลาย ก็จะถูกนำไปใช้ในการยื่นผลงานเพื่อการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดีเยี่ยม
ชีวิตแม่มันจะหนักหนา
ขอบคุณน้องๆเพื่อนดอนตูมทุกคนที่เอารถเข็นมาให้รุ่นพี่ ตอนนี้รุ่นพี่หายดีแล้ว อยากจะส่งรถเข็นต่อให้รุ่นน้อง จะได้ไปช่วยผู้ป่วยที่เดินไม่ได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆต่อไป
มีความสุขมากขึ้นนะฮะอ่าแล้วก็ได้ไปเที่ยวไหนๆโดยมีเด็กๆก็พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะฮะ
ดูไปโน่นดูไปนี่
อ่า
เมื่อวันนี้ยังมีความ